สวัสดีครับผมสวัสดีนะสายตกทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกาะสมุยนะฮะก็พรุ่งนี้นะครับเราจะมีทริปไปไหนกัน <laughs> พรุ่งนี้ไปมีทริปไปตกปลา <laughs> ไปตกปลานะครับผมที่เกาะมัสสุมนั่นเองนะครับแล้วจะมีผลงานไหม นะครับ จะแห้วหรืออะไรหรือเปล่านะครับก็พรุ่งนี้ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมไปหมูไปพรุ่งนี้เลยไปเลยวู้ มา ฮึบ เฮ้ยชึบ เฮ้ย ก็นี่ไงนี่ไงโอ้ยหลุด นี่ไงซ้ำเอ้าหลุดปลาอะไรวะ
เดิมนั่นแหละ
กัดโคตรหลวนเลย
ลงไปที่
นี่ไงนี่ไง อยู่ข้างหน้า โอ้เดี๋ยวพี่เลี้ยงออกมานี่ นี่ครับผม Mozady โอ้ใส่หัวดิกๆเลย โอ้โห ตามโอ้ยเหี้ยตามเป็นฝูงเลยไอ้เหี้ยหลุดไอ้สัตว์
หลุดเหรอ
สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย หลุดได้ไงวะ แม่งตาเบ็ดไม่คมหรือยังไง อันนี้เป็นตาเบ็ดมัดเองนะครับมัดลวกๆ
ใต้เรือแล้วพี่โจ
นี่ไงไอ้จ้าหลุดนี่ ตาม มีตามครับมีตาม โอเค ถ้าจะเดือดขนาดนี้ ลอง มาเลยมาเลย สับครับนี่ไง โดนไหม
โดนครับ นั่นไงนั่นไง
โดนตรงไหน
ข้างหน้าเลยพี่โจตีไปเลย มันมีผมอยู่
นี่ไง
สวย
กล้องมองเห็นไหมเนี่ย โอ้ยรอบลำครับรอบลำให้ดูก่อน
อันมาก โอ้ย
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 รอบลำรอบลำ วับของ
นี่ขึ้นแล้ว
น้องขึ้นยัง ของพี่ยังไม่ขึ้น เอาของพี่ก่อน
โอ้โห
นี่มันต้องคัน อ่อนๆยวบๆอย่างนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห Mozady
Mozady ได้เรื่องครับ
ทำการแล้วพี่น้อง
โอ เค ไม่ขึ้นอีก
มาแล้ว
มาแล้วเขาแววมาเชียว
ก็ได้ไปขึ้นลอยไปเลย Mozady
นู่นครับ นะครับ Mozady ตอนนี้
Mozady นะครับนี่
กำลังลั่นเลย
ลั่นอยู่แล้ว ลั่นอยู่ลั่นอยู่
รู้ถ่ายพ่อด้วยถ่ายพี่ด้วย สลับกัน
เดี๋ยว
นี่ไง
ไปไม่ถูก
นี่
นี่ไง
ไม่ นี่ไง
นี่ไงโดนแล้ว
นี่ไง โอ้ยปลาฟู
อุ้ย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 
Mozady อะ ถ่ายพ่อด้วย
นี่ตัวนี้ขึ้นแล้ว
พ่อขึ้นก่อน
นี่ โชว์หน่อยครับ
Mozady อะ
Mozady
Mozady นะครับติดต่อได้ครับ
จ้า นี
นี่
่
อยากลั่นอย่างนี้เดี๋ยวจะทิ้งเฟซไต่ไว้ให้นะครับผม ลั่นมากไมโครจิก
นี่นี่นี่ มาแล้ว
มาแล้ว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 
มาแล้วขึ้นแล้ว นี่
เหินสัก 2-3 ตัวพอแล้วเดี๋ยวอีกสักตัวนึงนะเดี๋ยว
จัดไปครับ นี่เต็มลำแล้ว
นี่ครับผม Mozady
Mozady
นี่นะครับผมขวดนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่ไง โดนแล้วเอ้ยอย่าหลุด นี่ไงซ้ำ
300แล้วร้อยแล้ว
ของน้องลอยอ่ะ
เลย Mozady
นี่ฮะ ตุบปักตุบเป๋หน่อยโอ้ยตามมาเป็นฝูง
โหนี่ถ้าซาบิกิจะขนาดไหนวะ
เออซาบิกิไม่มัน
มันต้องอย่างนี้
มันต้องอย่างนี้ไม้ละตัว
นะครับ
นี่
โย
ฮะ
Mozady
นี่
สีอะไรเอ่ย
สีเขียว Mozady สีเขียว
สีเขียว ถ้าทิ้งต้องไปทิ้งข้างหน้านู่นน่ะ ต่อ Mozady วันลมแรง น้ำไม่สวย เอ้ย นี่
ดูครับโดนแล้ว
โดนแล้วไม้ต่อไม้
ไม้ต่อไม้
ไม้ต่อไม้ครับ
พี่ก็น่าจะหย่อนแถวนี้แหละไม่ต้องไปไกล
<laughs> ไม้ต่อไม้
โอ้ยลมก็แรง ตามไหม
แรงไม่กลัวกลัวไม่แรง
นี่ไงโอ้ยสวนคามือ
นี่ไงโอ้โหไม่โดน
สวนคามือ ลมก็แรง ยืนก็จะไม่อยู่
กัดไหมพี่โจ
นี่ไงโดนละ
สวย นี่ไงไม้ต่อไม้
โดนแล้วนะครับข้างหลังก็โดน แต่หันไปถ่ายไม่ได้ หันไปถ่ายไม่ได้ โอ้ my god โอ้ย
โอ้โห นี่มันกว่าเพื่อน มันกว่าเรา
นี่คันเล็กๆฮะ
มาเร็ว อือ อือ อือ
โอ๊ย
ไม้ต่อไม้
ปลดยังไงวะปลดเร็วจัง
ปรากฏว่าเหงื่อแตกครับท่านผู้ชม เออ
ไอ้ โดนอีกแล้วนะครับผม
โดนอีกแล้ว
ปลาฝูงปลาฝูง
ไม้ต่อไม้
ไม่ต้องหยุดกันเลย3 นาทีละ
จะดูกันว่าวันนี้จะได้กี่หางดูนะครับ
โอ้
โย
ลั่น ฮะ แน่แน่
แน่
แน่เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
หยดน้ำ เอ้ย จุกู แล้ว ตอนนี้น่าจะเต็มข้าง
นี่ไง
บังลั่นครับ
ไงบางมาเยือนไม่เทือนได้ไง
อัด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  <laughs> Mozady ครับ เดี๋ยวใส่
อยู่ข้างหน้าเนาะ เอียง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 ไป
ยังไม่ต้องถึงพื้นอ่ะ
ไม่ถึงอะพอ ปล่อยสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ เอาเหี้ยหลุดไอ้เจ็ดเค อะไรวะ เนี่ยก็ต้องไปเซ็นเซอร์ในคลิปอีกต่อเดียว อ๋อตาเบ็ดง้าง
เอาเบ็ดง้างเลยเหรอ
โอเค
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
อันนั้นไม่ต้องบอกไปนะว่า Mozady ง้าง
<laughs> เบ็ดง้างเบ็ดง้างเบ็ดง้าง เล่นโหดไปเล่นโหดไป
เอ้าโดนอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ต้องใช้เบ็ดเดิมแล้วล่ะ
ฟิตจัด ปลามันดีจริงๆฟิตดีจริงๆโมซาดีครับ
ใจเย็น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 
โอ้ปวดแขนจังเลย
โอ้ยมีคนปวดแขนมีคนปวดแขน
แขนจังเลย รีบปิดเกมดีกว่า
นี่ไงเอาเชี่ยหลุด ไม่โดนไม่โดนกัดไม่โดนกัดไม่โดน นี่ฮะโอ้ โดนอีกแล้ว นี่ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย เออโดนแล้ว
โดนครับผมปลาฝูง โอ้ยมีไซส์มีไซส์ ไม่ขึ้นที เมื่อยเว้ย
เอ้ย
เมื่อยแขนเว้ย
Mozady มาแล้ว
โอ้ยมีไซส์เว้ยมีไซส์เว้ย ดันโลดันโล ดันโลขึ้น
ดื้อ
โอ้ยดันโล โอ้
เอาขึ้นไหมเอาขึ้นไม่ได้ก็ปล่อยเลย
นี่เอ้ยเกือบหลุด
เฮ้ยตัวใหญ่
นี่ ไงไซส์สวยครับผม Mozady
นี่เต็มเรือแล้ว <laughs> โมซาดี
เมซาดี เต็มเรือละ
โมซาดี
อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุย
ช่วงกอบโกย
สายผมพลาดอยู่นะ
อยู่ไหน
ข้างหน้าเลย
โอเค โอ้ยเหนื่อย หาฝูงแป๊บหาฝูงแป๊บ
เอ้ย
โดนไหม
ข้างหน้าเลย พี่ไปลองดูเป็นดู
ช่วงขายของ
เอ้ย นี่ไง อ้าว
นี่ไงคืออะไร
นี่ไงหิน
ตา
ดำว่าหลุดไว้
โอ้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เขียนเขตตามมาเป็นของต่างประเทศเลยเนี่ย
เออไล่ของผมมาโอ้โหเป็นรอยพี่โจหน้าเรือเลย อีกอะไร พอหน่อยนะ
เอาเลย
นายโยข้างหน้า นี่ไงเอาผม นี่ไงเอา
ปล่อย
แคสเอาแคสเอา
พื้นนะ โอ้สวัสดีครับผมสับจิ๊กนี่ไง เอ้าหลุดเน่าสวนนี่ไงเอ้าอะไรของมันวะ
โอ้โหนี่ไงโอ้โห โคตรเดือดพี่โจ
อะไรของมันวะคือปุ๊บวีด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 แล้วก็หลุดแล้วก็หาย
มันไม่ได้กัดนะมันพาวิ่งเลย
บางทีมันแบบคาบไปอ่ะคาบ อยากคาบอ่ะ
ไม่ทันหรอก
ไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะนี่ไง นี่ไง
นี่ไง นี่ โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว เห็นไหมเนี่ยในกล้องมองเห็นไหมเนี่ย6 นาทีไม่ต้องตัดคลิปเต็ม
เต็มเลย
เอ้ยของน้องมานี่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยจับส่วนจะพันกับพี่แล้วเนี่ย
พันเหรอ
ไม่พันที พี่ดึงมาก่อน 1.5 ครับผม พูดมากจังวะโดนทีอย่างนี้
พี่โจผมคิดถึงใครคนหนึ่งอ่ะ
ใครน้องทายเหรอ
ฝากบอกโปรไทยหน่อย
ฝากว่าอะไรดี น้องทาย
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนนะน้อง เดี๋ยวช่วงเนี้ยพี่เก็บเอง
นี่ไง เอ้ย
เรียนเผื่อน้องด้วยบอก
เดี๋ยว อะไรนะครับพ่อ
ก็ให้เรียนเผื่อน้องด้วย
อ๋อเรียนเผื่อน้องด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยโดดโดด
ทางนี้เดี๋ยวพี่เก็บให้น้อง โอ้ย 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 เมื่อยยิบหาย
ใจคอเล่น ลำบากไง นี่ไง นี่ไง เอ้า
โอ้ยเสื้อขาวแล้วเนี่ย
ไม้ต่อไม้ครับพี่โจ
เหมือนตกในบ่อ ปลาบ่อปะวะ
เอ้ยบุฟเฟ่ต์นะเนี่ย นี่ไงโดน
กัดไม่อยู่กัดไม่อยู่ปล่อยหน่อยครับปล่อยหน่อย เดี๋ยวค่อยถ่ายผลงานรวมทีเดียว นี่ไง เสียงดังอีกแล้ว
ไม่ต้องติดใจ
โอ้ยมีไซส์มีไซส์
โอ้โหพี่โจดูเรือ
เอ้าหลุดพอดี
เอาหลุดพอดี นี่พี่โจหน้าเรือก็มีตรงนี้เลย
เฮ้ยมันไม่หนุก ดูครับน้องขึ้นอีกแล้วนะฮะ
โมซอส ลั่นได้ลั่น
11 นาที มา นี่เอ้ย นี่ไง นี่ไงครั้งแรกหลุดฮะ โอ้ย โอ้ แบตเตอรี่ต่ำยัดเค แบตจะหมดแล้ว
รีบต่ำต้อย
เฮ้ยแบตหมดเร็วจังวะ
แบตหมดแต่ปลาไม่หมดนะครับ
น่าจะต้องพักเหลือเท่านี้นะครับผมตัวนี้
ให้ดูผลงานด้วย
อุ้ยตัวนี้มีไซส์อ่ะ งัดไม่ขึ้นทีเลย โอ้ยตาม ไอ เอาสิไซส์เนี่ย 1 2 3
โอ้โห
ให้ดูผลงานคร่าวๆนะครับผม พอละ
สุดยอดพี่โจ
Mozady โอเค แบตหมดละ เก็บก่อน นี่นะครับ กุศลาด Mozady 10 กรัม เด้อ
ตัวอะไรเนาะ ตัวอะไรครับ
ปลาโตงครับ
<laughs> หมดหลอดครับ
หมดหลอดแล้วฮะเมื่อกี้ออกไปหมดหลอดแล้ว
<laughs> ทำไมหน้าหมานจังครับ
โมซาดี้ ใช้ Mozady ครับผม อยากมาอย่างนี้ต้อง Mozady เท่านั้น
<laughs> มาแล้วไปไหนแล้ว เดี๋ยวผมไปยืนหน้าดีกว่า เอ้ยโดด อย่าให้ขาดเด้อ นี่เหรอที่พี่บอกว่า จะเอาตัวโล โอ้ย
แตะสองตัวนี้แตะสอง
นี่
ผมก็คิดว่า
<laughs> พอคอซับเลยพ่อ
ถ่ายอยู่ใช่ไหมนะ
ถ่ายอยู่ครับ อี ขึ้นยัง
ถึงมือฮะ
เอาขึ้นไม่ได้ก็เดี๋ยวเกี่ยว
โอ้โห
ต้องเกี่ยวอ่ะพ่อไซส์เนี้ย
เกี่ยว อันตรายเกิน โอ้ อย่างหวาน พี่โจอย่าให้ขาด
ใต้เรือใต้เรือใต้เรือ
เอามันขึ้นมา พี่โจมาอ้อมหัวก็ได้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เหินละ
นาทีฝ่าแล้ว อุ้ย มุด อุ้ย มันยังไม่หมดอะ
คุณนึกว่าเต่า
<laughs>
แล้วเล่นแรงไม่ได้ด้วยนะ
ใช่
ตัวเบ็ดเล็ก
เดี๋ยวมันจะง้างเอา
เหินแล้วครับเหินแล้วเหินแล้ว
โอ้โห
ปลาสากนะครับปลาสาก
<laughs>
โอ้ย
ไม่ใช่เขาเกี่ยวแล้ว พุดแล้วนะ โน่นดูอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยพี่โจไปติดกระชังพี่
มันจะเข้าในถุงนะ
ติดนี่ ลงไปแล้ว โอ้โหสวยมาก โอ้สองเนี่ยสามเนี่ย สามอ่ะพี่โจ
กี่ก็แล้วแต่เอาเข้าก่อน
โอ้
เหนื่อย
อย่าพ้นน้ำก่อนพ้นน้ำเนี่ยอย่าเผื่อมันขาดเนี่ย
แต่ไม่ดื้อนะ
ให้มันลั่นก่อนแล้วเดี๋ยวก็
เวียนขึ้นมา โอ้ติดตรงไหนอ่ะโอ้ยขอบปาก
ขอบปาก สาย30 ปอนด์ไงต้องเปลี่ยนสายใหม่ถึงจะโดนไซส์เนี่ย
โอ้
ปั๊บ
เอ้ย
ก็ขอ
โช
นี่นะ
ถือได้เลยถือขอเลย
ก่อนนะ
นี่
นี่ครับผม วู้
จุก
เหยื่อชัดๆไมโครจิก
โอ้โห
Mozady ครับผม
กี่กรัมครับ
10 กรัมครับตัวนี้
โอ้ซาดี้
สับละเอียด
นี่ สุดยอด
ไซโลไซโลดันโล
<laughs>
ชาติโอเค
คัน 15
คัน 1.5 หวาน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 
หวานหวานเก็บรูปโอเคครับ
โอเค ครับผมก็นี่นะครับก็เป็นผลงานนะครับสำหรับครึ่งวันนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับนานาที่ติดตามมาถึงจนจบนะครับผมก็ถ้าถูกใจนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ ถ้าอยากมาทริปมันๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งFacebook นะครับของไตเรือไว้ให้นะครับอยู่แถวนี้นะครับก็ลองเข้ามาสอบถามนะครับพูดคุยกันได้นะครับผมยังไงก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ผลงานนะครับไมโครจิกนะครับ Mozady ล้วนๆวันนี้ นะครับก็ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม ไป